ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ จะนำสารที่เป็นสาระที่น่ารู้ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะ ไม่รู้ นั่นก็คือการ ขั้นตอนแล้วก็ พิธีกรรม ในการหล่อ พระพุทธรูป พิธีกรรม หรือขั้นตอน ในการหล่อพระพุทธรูป หลายท่านอาจจะอยากรู้ก็ได้ <laughs> เหมือนอย่างตัวกับผมเองนี่ขอเรียนว่า ไม่ทราบว่าการหล่อพระพุทธรูปนี่ มีขั้นตอนในการหล่อ อย่างไร นะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้บ้างนิดหน่อย เพียงปูปูปลาปลา ยังไม่ ทราบรายละเอียด ขั้นตอน มากมายนัก ก็อยากจะเอามาฝากท่านที่เคารพ นะถือเป็นการ เพิ่มเติมเสริมความรู้กันแล้วกันนะครับ คือขั้นตอน หรือวิธีการในการ หล่อพระพุทธรูปเนี่ย เขามียังไง วันนี้จะพาท่านที่เคารพมา เรียนรู้ถือเป็นการศึกษาเป็นการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน เนื่องจากว่าการหล่อพุทธรูปนี่ มันเป็นศิลปกรรม เป็นศิลปกรรม หรือ เมื่อทำออกมาแล้ว อาจจะเรียกกันว่าเป็นประติมากรรม ถ้าเป็นพระ อาจจะเรียกว่าพระปฏิมา <laughs> ก็อาจจะมีคำพูดหลายคำพูด ที่เนื่องด้วยพุทธรูป นะครับ แล้วที่สำคัญอยากจะ ให้ความรู้ไปถึงว่า พุทธรูปนั้น ปั้นขึ้นมาเพื่ออะไร เดี๋ยวตอนท้ายจะบอกว่าปั้นพุทธรูปขึ้นมาเพื่ออะไร ตอนนี้เรามาดูขั้นตอน ของการหล่อพุทธรูปก่อน ว่า ท่านมีในการหล่อยังไง นะครับ เอ้า เพื่อให้ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้น บังเอิญว่าได้มีโอกาสไป เรียนถามผู้รู้ ซึ่งถือเป็นช่างทีเดียวละ เป็นช่างในการ หล่อพระพุทธรูป มาดู ข้อมูล พื้นฐานเบื้องต้น จากผู้รู้ ว่าเรื่องของการหล่อพุทธรูป จะมีอะไร ที่พอเราจะเข้าใจบ้างลองมาฟังดูครับ
ครับตรงนี้ก็คือเป็นเบ้าต้มทองนะครับ
จังหวัดพุทธพิชัย โปรด
เบ้าต้มทองต้มทองเหลือง
ทั้งเบื้องใต้และเบื้องบน
จะมีทั้งหมด
พระอาทิตย์เจ้าพระจันทร์เจ้ากำลังสถิตอยู่ราศีสุภดลกำลังชัย
อยู่ด้วยกันอยู่6 หม้อ 6 หม้อครับหม้อหนึ่งจะประมาณ 65 กิโลกรัม
หายห่างจากเสนียดจันไรทุกประการ
เพื่อจะนำไปเททองลงสู่บล็อก
เป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนสารประเสริฐทรัพย์นับเลิกเป็นเลิกดีสีวิบูลย์พนยผล
ขององค์ หลวงพ่อพระสุขแล้วก็ องค์หลวงตาพวงของเราครับผม
แม้ผู้หนึ่งท่านใด
ครับ
ตรงนี้หลอมทอง
คณะท่านประธาน
ครับ
เฉยๆใช่ไหม
ในพิธี
ตัวนี้ต้มทองครับตัวนี้ต้มทองตรงนั้นเป็นบล็อกองค์พระที่เรา
คณะท่านประธานในจังหวัด ตลอดจนถึงรายอุศอุบาสิกาทั้งหลายร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงบูชาเลิกษ์สัมมาคารวะ
เผา หุ่นขี้ผึ้งหุ่นขี้ผึ้งตรงนี้เป็นบล็อกหล่อครับเป็นบล็อกหล่อเป็นรูปพระ อยู่ตรงนั้นครับผม
อ่า
เป็นบล็อกขี้ผึ้ง
ทำบุญเทวดาอุทิศเปตพี
ครับเป็นบล็อกขี้ผึ้งตรงนี้ต้มไม่ใช่ตอนนี้ต้มทอง
ครับ
น้อมขอรับ
เพื่อจะนำทองน้ำทองเนี่ยไปเ
บุญญพลังจตุรพิธ
ไป
ทลงสู่บล็อก
พรชัยในพิธี
แทนที่
ไปแทนที่ขี้ผึ้งครับ
เททองหล่อ
ไปแทนที่
อ๋อไปเล่นแทน
องค์พระประธาน
ครับขั้นตอนเบื้องต้น
ขี้ผึ้ง
ประจำวิหาร
คร่าวๆประมาณนี้ครับ
ไป
พระ
ครับ
แทนที่หุ่น
บูรพาจารย์และ
ที่ของ
ขี้ผึ้ง
ผู้เปิด
รูปขี้ผึ้งครับรูป
ที่ปั้น
แห่งหลวง
ขี้ผึ้งครับ
ไม้ครับผม
พ่อท่านเจ้าคุณประเทศ
ขี้ผึ้งครับ
แล้วหุ่นขี้ผึ้งตัวนั้นเนี่ย
สังวยานหลวงปู่พวงสุขินโรในสุขิน
เป็นหุ่นที่สมบูรณ์ทั้งตัวเลยหรือเปล่า
สมบูรณ์ทั้งตัวเลยครับทั้งองค์เลยครับผม
วิโรในวันนี้ จะบ่ายหน้าไปสู่
โอ้ทั้งองค์เลย
ครับผม
หนทางทิศ
อ๋อ
ครับ
ที่ใด
ไม่ใช่ว่าทำทีละเฉพาะส่วนไม่ใช่
ก็จงประสบแต่โชคชัยสวัสดีศรีวิเศษสุข
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
ครับเป็นหุ่นสมบูรณ์ทั้งองค์เลยครับผม
สำราญ มวลหมู่ลูก
สมบูรณ์
ทั้ง
หลาน
ทั้งองค์
องค์
ก็จะเบิก
ครับครับ
อ๋อ
บานเตปิยาปาโมกเป็นเลิกประเสริฐสวัสดิผลวิมลมังคลา
พอเทเสร็จแล้วทางช่างก็จะนำบล็อกเข้าไปทุบที่โรงงานแล้วก็ทำการขัดตกแต่ง
มหาดิเรกอเนกสวัสดีสมควรนำเข้าสู่พิธีมหามงคล
ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำสีแล้วก็ นำมาส่งที่วัด อีกครั้งหนึ่งครับ
ทำลายบล็อกครับ
ต่างๆจนเสร็จสิ้น
ครับ
อืมแล้วคาดว่านานเท่าไหร่ขั้นตอนนี้จะเสร็จนี้
พิธีในวันนี้ ตั้งแต่การละบัดนี้
ครับผม
ขั้นตอนที่เสร็จเป็นสมบูรณ์เลยใช้เวลานานเท่าไหร่
ก็ข้า เถิ นสัพพทุกขาวินาสันติ
ก็หลังมันเททองหล่อไม่เกิน 30 วันครับ
อ๋อ
สัพพยา
ครับ
อ๋อ
ครับครับ
ไปขัดแต่งให้สวย
วินาสันติสัพพ
ครับครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ
อ๋อ
โรคาวินา
ครับใกล้จะถึงเลิกแล้วครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สันติพุทธเต
ท่านที่เคารพครับหลังจากที่ท่านได้ฟังโดยสังเขปย่อๆจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการ หล่อพระ ทีนี้มาดู ตัวอย่าง เวลามีการ ทำพิธีหล่อพระพุทธรูป หรือ หล่อรูปเหมือนของภิกษุ รูปใดรูปหนึ่ง มาดูว่า ท่านทำยังไงบ้างอย่างน้อยก็เป็นการเสริมประสบการณ์ รู้ไว้ ไม่เสียหลาย <laughs> อ้าวมาดูครับ ที่ท่านเห็นนี้นี่แหละคือเตาหลอมทองนะครับ เป็นไฟที่กำลังลุกโพลงอยู่เนี่ยครับ นะ ทองที่เอามาหลอมเนี่ยจะเป็น ทองแดงนะครับ หรือทองเหลืองก็แล้วแต่ นะ หรือ คนมีสตางค์อาจจะเป็นทองคำก็เป็นได้ <laughs> ที่มาดูตัวอย่างทองที่เอามาหลอมนี่ที่เห็นเนี่ยครับ นี่กับที่มือของพระอาจารย์ถืออยู่นี่นะครับ เข้าใจว่าคงจะเป็นทองเหลืองแน่นะที่ดูน่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ นะเป็นแผ่นนะท่านก็มาใส่ ในช้อนเนี่ยเรียกว่าช้อนอะไรกัน <laughs> ช้อนใหญ่ช้อนยักษ์ช้อน มือจับยาวนะครับ เนี่ย อาจจะเอาแผ่นทอง ทำเป็นกลมๆนะครับ นะ เจ้าพนักงานก็เอามาใส่ในเตานะครับ เมื่อกี้นี้เป็นการหลอมที่เตานะครับต่อมามาดูก็จะยกหม้อจากเตาใหญ่นั่นแหละมานะครับก็จะเริ่มเข้าสู่พิธี จริงๆนะก็จะมีพระเถระผู้ใหญ่ มา เอาทองมาหลอมเหมือนกันนะครับเพื่อให้ เป็นสิริมงคลนะครับเอาพระผู้ใหญ่มา เป็นประธานในการนำเอาทองมาหลอมก่อนนะครับ เนี่ยท่านเป็นแผ่นท่านก็พับเข้าไปนะครับนะ เนี่ย นอกจากจะมี พระเถระผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะมีสาธุชน นะอาจจะมี ประธานฝ่ายฆราวาส หรือ ญาติธรรมผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีจิตศรัทธา มาร่วมในพิธีนะครับ ก็จะเอาทองมานะครับ ได้ทองมา ที่ท่านเห็นนี่ก็คือเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ท่านก็มา หลอมทองนี่เหมือนกันนะครับ เอาทองมาใส่ในหม้อนะครับซึ่งท่านจะเห็นหม้อนี่ยกมาจากเตาใหญ่นะครับเมื่อกี้นี้เรียนให้ท่านทราบแล้วว่า เตาที่หลอมทองนั้นเนี่ยมีทั้งหมดอยู่6หม้อนะครับนี่หม้อที่ถือมานะครับ ครับใน หม้อสำหรับหลอมทองนี่เมื่อกี้นี้ก็ทราบแล้วจากช่างบอกว่ามีอยู่6หม้อ นะครับแต่ละหม้อนี่จะบรรจุ ทองเหลืองนี่65กิโลกรัมนะครับแต่ละหม้อนะ65กิโลกรัม นี่ อ้าวใครมีศรัทธาใคร ประสงค์ที่จะมาเข้าสู่การ หล่อพระก็จะมาแล้วที่จะเห็นยกมานี่แหละคือหม้อสำหรับหลอมทองนะครับมันยังแดงอยู่โชนอยู่เลยนะไฟนะครับเอามาเทลงในเบ้าเนี่ยครับ นี่เบ้านี่เป็นเบ้ารูปพระก่อนนะครับเป็นพระมงคลรุ่งโรจน์นะครับ เรียนนิดหนึ่งว่าพระมงคลรุ่งโรจน์เดิมทีเขาก็ปั้นเป็นเทียนนะครับพอปั้นเทียนเสร็จแล้วก็เอาวัสดุที่คงทนต่อไฟมาหลอม หุ้มเทียนอีกทีหนึ่ง จากนั้นก็จะมาเผาก่อนนะมาเผา หุ่นรูปปั้นเนี่ย ให้เทียนที่อยู่ข้างในนะละลายออกมันก็จะเหลือแต่ โพรงที่เป็นรูปร่างขององค์พระ เหลือแต่โพรงที่รูปร่างขององค์พระเสร็จแล้วพอถึงขั้นตอนในการ หล่อนี่ก็เอาหม้อนี่แหละ หม้อที่ หลอมทองแล้วเนี่ยนะครับนี่ เอามา เทลงในเบ้ามาเทลงในเบ้านะครับเทลงในเบ้าที่ เตรียมมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ก็เรียนให้ทราบแล้วว่ามันเป็นเบ้าที่เดิมทีนั้นปั้นเป็นรูปเทียนเสร็จแล้วก็ มีวัสดุที่ทนต่อความร้อนมาหุ้มอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเมื่อเอาหุ่นเนี่ย มา เข้าสู่กองเพลิงใหญ่ เพื่อที่จะให้เกิดความร้อนความร้อนเสร็จ เทียนก็จะละลายออก ก็จะเหลือเป็นโพรงข้างในเป็นรูปร่างของพระของ ใครก็ได้ที่ถ้าต้องการที่จะหล่อนะครับก็จะเหลือแต่เป็นเบ้าอย่างนี้จากนั้นก็จะเอา หม้อทองที่ต้มเหลวแล้วเนี่ยมาเทลงไปจนเต็มนั่นนะครับ จนเต็มนะครับ นะ เมื่อสักครู่นี้นายช่างเล่าให้ฟังแล้วหลังจากที่เอามาเทลง ในเบ้านี้เต็มแล้วนะครับ พอมันเย็นลงไปแล้วเนี่ยก็จะเอาไป เข้าโรงหล่อเพื่อที่จะ แกะพิมพ์นี้ออกแล้วก็จะตกแต่ง ขูดเกลารูปร่างของพระ ให้ เกลี้ยงเกลา จากนั้นก็จะลงสี ชอบสีไหนก็มาใส่สีนะครับส่วนมากพระก็จะทำเป็นสีทองนะครับ นะ แต่ไม่แน่เหมือนกันพระบางรูปบางองค์ก็จะไม่ใช่สีทองก็ได้เป็นสี เงินสี อะไรก็แล้วแต่ชอบนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นสีทองนะครับแต่เมื่อกี้นี้บอกถามนายช่างบอกว่าหลังจากที่ เท ทองลงไปเสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ1 เดือนทุกอย่างก็จะเสร็จเรียบร้อยเป็นองค์พระหรือเป็นองค์ภิกษุที่เราหล่อออกมานั้น ก็จะเสร็จเรียบร้อย เรียนนี้ท่านทราบอีกว่าที่กำลังหล่ออยู่นี่อันดับแรกเป็นการหล่อ พระมงคลรุ่งโรจน์นะครับ หลังจากที่หล่อเสร็จเททองเต็มเบ้าขององค์พระแล้วจากนั้นก็จะไปเทลงเบ้าของ ท่าน เจ้าคุณ หลวงตาพวงสุขินทริโยนะครับท่านก็เป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็มีครบมีคนเคารพนับถือทั่วทั่วเมืองก็เอามาหล่อรูปเหมือนท่านด้วยนะครับ จะเรียนให้ท่านพี่น้องได้ทราบอีกว่าพระมงคลรุ่งโรจน์ก็ดี หรือ หลวงตาพวงสุขินทริโยก็ดีนะครับเมื่อหล่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเอามาประดิษฐานที่วิหารบุรพาจารย์นะที่นี่แหละที่วัดดอนแรดนะครับ เพราะนั้น ใครไปใครมาที่อยากจะมากราบนมัสการ พระพุทธมงคลรุ่งโรจน์หรือจะมากราบพระ บุรพาจารย์ซึ่งก็จะมีท่านหลวงตาพวงสุขินทริโยนี่แหละ ถ้ามา ที่นี่ก็มาแวะกราบนมัสการได้นะครับ ท่านที่เคารพครับ ท่านได้เห็นขั้นตอนโดยสังเขป เกี่ยวกับการหล่อพุทธรูปแล้ว ทีนี้ อยากจะเรียนฝากเป็น ข้อคิดเพิ่มเติมมาว่า ทำไมจึงมีการหล่อพระ ไม่ว่าจะเป็นพุทธรูปก็ดีจะเป็นรูปพระภิกษุ รูปใดรูปหนึ่งก็ตาม ท่านทำรูปขึ้นมาทำไม ก่อนอื่นมาเข้าใจก่อนว่า เดิมทีนั้นพุทธรูป ไม่มี แล้วพระองค์ก็ไม่ทรงสรรเสริญ การทำรูปพระองค์ด้วย เพราะอะไร พระองค์ไปทรงสรรเสริญของคนที่ศึกษาและปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระองค์ เรียกว่าทรงสรรเสริญ การบูชาด้วยการปฏิบัติตามคำสอน แต่ถ้ามาบูชาด้วยอามิส ด้วยการกราบไหว้รูปต่างๆพวกนี้ พระองค์ไม่ทรงสรรเสริญ คำว่าไม่ทรงสรรเสริญก็หมายความว่า ไม่ยกยอปอปั้นว่าดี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 ไม่ทรงยกยออย่างนั้นนะครับ แค่จะไปยกยอ ปอปั้นก็ต้องไปว่า ปฏิบัติตามคำสอนของพระตถาคตนั่นแหละ ดีที่สุดประเสริฐที่สุด พระองค์จะไปสรรเสริญเรื่องของการปฏิบัติธรรม มากกว่าที่จะไปนั่งกราบนั่งไหว้พุทธรูป <laughs> นี่เดิมทีเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเดิมทีจึงไม่มีพุทธรูปหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระชน เรียกว่า เข้าสู่การดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเนี่ย หลายร้อยปี 400 ถึง 500 ปีนั่นแหละจึงมามีการ ปั้นพระพุทธรูปขึ้นมาแล้วคนที่มาปั้นคนแรกไม่ใช่ชาวอินเดียด้วย ชาวกรีกนะครับมาปั้น เพราะนั้นพุทธรูปแรกๆก็จะมีหน้าตาเหมือนชาวกรีก <laughs> นะ หลังจากพระองค์ปรินิพพานแล้วนั้นเมื่อกี้บอกแล้วว่าไม่นิยมปั้น รูปของพระองค์เนื่องจากพระองค์ไม่ทรงสรรเสริญ ถ้าจะกราบพระพุทธกราบพระธรรม ก็จะเห็นแต่มี รูปธรรมจักร รูปธรรมจักรนั่นแหละ โผล่ขึ้นมาอันดับแรก เป็นสัญลักษณ์แทนพระธรรม หมายถึงเวลาศาสนาพุทธไปถึงไหน ก็จะมีรูปเสมาธรรมจักรไปถึงนั่น ก็จะมีแต่เพียงเท่านั้นแหละนั่นคือสมัยก่อนๆ ต่อมาปราชญ์ผู้รู้ ท่านก็ คิด ทำพุทธรูปขึ้นมาดังที่ว่าเมื่อกี้นี้เป็นชาวกรีกนั่นแหละเขาทำขึ้นมา เพื่ออะไร ทำเพื่อจะให้รำลึกถึง พุทธคุณ ธรรมคุณ และก็สังฆคุณ โดยเพียงยิ่งต้องการที่จะให้นับถึงต้องการที่จะให้นึกถึงพุทธคุณ ว่าพระพุทธเจ้านั้นมีพุทธคุณยังไง เมื่อเห็นพุทธรูปแล้วก็ให้นึกถึงพุทธคุณของพระองค์ นะพระองค์เป็นผู้ที่มี พระปัญญาธิคุณมีพระ บริสุทธิ์ที่คุณมีพระมหากรุณาธิคุณยังไงเนี่ย เมื่อกราบพระพุทธรูปแล้วให้นึกถึงพระคุณเหล่านั้นแล้วเอาพระคุณเหล่านั้น มา ไว้ที่ตัวเองให้ตัวเองได้ศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของ พุทธองค์ นี่เป้าหมายของการกราบพระพุทธรูปเป้าหมายที่ปั้นขึ้นมาก็ด้วยเหตุนี้นะครับแต่ต่อมาเนี่ยมันเพี้ยนไปเยอะ <laughs> เพี้ยนไปเยอะ นะเพี้ยนไปเป็นการกราบพุทธรูปเพื่อที่จะ ขอ อะไรตามที่ตัวเองต้องการจะขอ <laughs> ขอโน่นขอนี่ขอลาภขอยศขอสรรเสริญขอ สุขขอให้มั่งมีสีสุขขอให้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านขอให้หายโรคหายไป อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้มันเพี้ยนไปซึ่งไม่ใช่เป้าหมายดั้งเดิมของการกราบพุทธรูปเข้าใจซะนะเข้าใจซะเข้าใจซะเอา ไม่ใช่ไปนั่งต่อหน้าพุทธรูปแล้วก็ไปขอหวยสองตัวสามตัว มันผิดวัตถุประสงค์ของคนที่พา หล่อพระตั้งแต่แรก <laughs> ท่านไม่ได้มีเป้าหมายแบบนั้นนะครับอันนี้คือ สารสวนชวนคิดคิดว่าคงจะได้สาระน่ารู้ เพิ่มบ้างไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่ติดตามรับฟังรับชมขอบคุณครับ